เราเป็นพื้นที่กลางอยู่แล้วครับเราอยากทำตรงนั้นถ้าเรามีรายได้เราก็อยากจะเป็นอย่างเงี้ยโรงทานเรานึกภาพนะครับว่าสถานีแบ่งปันมีทุกจังหวัดทั่วประเทศและจังหวัดหนึ่งกระจายไปตามจุดต่างๆแล้วเราเป็นจุดโรงทานเคลื่อนที่ได้เวลาเกิดภัยพิบัติมันเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารและยาตรงนั้น
สวัสดีครับพี่พอคราวนี้เราจะพูดถึงโครงการสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับไฮไลท์เลยครับ
ไฮไลท์เลยนะครับ
ใช่ครับ
โครงการโรงทานเคลื่อนที่สถานีแบ่งปัน
สถานีแบ่งปัน ชื่อเท่มากจริงๆอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเราเริ่มมาจากอันนี้ก่อน
พี่พอช่วยอธิบายหน่อยครับว่าโครงการนี้ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่และโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เราออกโรงทานกันบ่อยออกกันมานานแล้วครับแต่พอออกโรงทานเนี่ยเราไม่ได้ออกมาเป็นกิจลักษณะ คือไม่ได้มีรถขนาดนี้แต่พอมีรถเนี่ยน่าจะประมาณกันยาปี65ทำไมต้องเป็นรถเพราะว่าบางทีเนี่ยเราสนใจตอนที่เกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยครับบางทีแจกข้าวสารอาหารแห้งไม่ทันได้ทานนะครับนึกถึงตอนน้ำท่วมอยากได้เป็นอาหารสดเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราลากตัวรถโรงทานเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารสดเลยเราแจกมีน้ำดื่มเย็นๆดีไหมเราก็เลยจัดไปครับเราเคยไปช่วยที่อยุธยา
ครับ
ครับตอนน้ำท่วมไฟไหม้อะไรเงี้ยครับเราก็ไปแต่ช่วงนั้นยังไม่ได้ทันจดมาเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ
ครับ
ก็เอานั่นแหละครับ ทุนรวมๆกันเขาเรียกว่าอะไรกัลยาณมิตรรวมกันแล้วเราก็ไปทำแล้วก็ไปแจก
ครับ
เริ่มมาจากอย่างนั้นนะเราเห็นความสำคัญว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่องมันมี2จังหวะจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่มีภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้ใดๆเราสามารถไปได้แล้วตอนที่ไม่มีภัยพิบัติเราก็สามารถไปลงทานที่ไปร่วมสนับสนุนองค์กรต่างๆได้เอ้าลองนึกภาพนะครับนโยบายของสังคมเราเราอยากให้เกิดสังคมแห่งการแบ่งปันแต่ว่าเชิญชวนจิตอาสามาเสร็จไม่มีข้าวให้ทานไม่มีน้ำให้ดื่ม มันจะยั่งยืนได้ยังไงบางทีหน่วยงานที่จัดก็ไม่ได้มีงบเพียงพอหรือไม่พออย่างเงี้ยครับแต่อยากให้คนมาเยอะๆใช่ไหมครับค่าอาหารอะไรพวกเนี้ยในการเบิกจ่ายเนี่ยถ้าเกิดเราไปช่วยเสริมตรงนั้นได้เราเป็นพื้นที่กลางอยู่แล้วครับเราอยากทำตรงนั้นถ้าเรามีรายได้เราก็อยากจะเป็นอย่างเงี้ยโรงทานเรานึกภาพนะครับว่าสถานีแบ่งปันมีทุกจังหวัดทั่วประเทศและจังหวัดหนึ่งกระจายไปตามจุดต่างๆแล้วเราเป็นจุดโรงทานเคลื่อนที่ได้เวลาเกิดภัยพิบัติมันเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารและยาตรงนั้นอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยเราไปเหมาหน้ากากมา
อืม
คือบางคนเนี่ยต้องซื้อหน้ากากในราคาแพงมาก
ใช่
แต่เราไปซื้อล็อตใหญ่มาเลยครับแล้วเราเอามาแจกฟรีเลยอย่างเงี้ยครับรายได้มาจากไหนรายได้มาจากสินค้าที่เราจำหน่ายแหละก็คือชุดปิ่นโตเพื่อสุขภาพพระสงฆ์นะครับแล้วก็อย่างเช่นน้ำมันนวดหรือว่าจุดขายอย่าง Eat and Teach อย่างเงี้ยนะครับเอารายได้ตรงนั้นแหละมาเราสามารถที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้แล้วไปกระจายไปลงทานได้ ทั่วประเทศเลยโอ้
ว่าง่ายๆรายได้ที่เราได้มา
เยอะมาก ครับ
เราไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยเราก็คือช่วย
เราก็พยายามเต็มที่แหละครับรายได้ที่เราได้มาเราก็มีเรื่องที่จะต้องช่วยถ้ามีน้อยก็ช่วยได้น้อยถ้ามีเยอะเราก็ช่วยได้เยอะ ครับแต่เรื่องโครงการเนี่ยที่เราพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยนับได้5โครงการถามว่าหยุดแค่นี้ไหมอ๋อไม่หยุดแน่นอนครับแต่เราก็มองว่าโอเควิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับอันนี้ที่เราจดสถานีแบ่งปันเนี่ยก็น่าจะยั่งยืนเป็นวิธีการหนึ่ง ที่น่าจะอยู่คู่สังคมไทยไปได้เรื่อยๆให้เกิดสังคมแห่งการแบ่งปัน ให้มันเกิดความมั่นคงทางด้านสังคมตราบใดที่คนไทยยังมีน้ำใจที่มอบให้กันอยู่เราก็จะเกิดความรู้สึกที่แบ่งปันกันมีรอยยิ้มให้กันอันเนี้ยถือว่าสังคมมีความสามัคคี
ครับ
มีความสุขที่เกิดจากความสามัคคีเรามองอย่างนั้น งั้นโรงทานเคลื่อนที่สถานีแบ่งปันเป็นโครงการที่เราอยากทำมากเพราะถ้าเกิดเราทำได้เราจะกระจายไปอยู่ทั่วประเทศเลย เป็นโรงทานที่อยู่คู่สังคมไทย
ครับ
ไปเรื่อยก็ฝากติดตามในสื่อออนไลน์ของเรานะครับก็ทางเพจนะครับทาง TikTok ติดตามเราได้ครับความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์ครับ
ได้ครับ ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันกับเราได้นะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เพื่อให้พวกเราได้เห็นประโยชน์ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ